คุณผู้ชมครับข่าวสดนี้ลงข่าวนะครับเกี่ยวกับไวรัลในโลกออนไลน์ของจีนนะครับผมเป็นเรื่องเล่านะครับจากจุดพักรถในเมืองฟูฟูหยางครับ
นะ ฟูหยางเหรอ
มณฑลอันหุย
อืม
นะครับ ชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยนะครับกำลังจอดรถนอนพักอยู่ครับ
อืม
พอตื่นขึ้นมาเนี่ยชายหนุ่มคนที่ว่านี้ก็พบกับคนขายปูครับ
อืม
เป็นปู
เดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้ข่าวไม่ใช่นิทานใช่ไหมเพื่อน เพื่อน
กูอ่านเองอ่ะ
เออ
กูก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ นี่กูอ่านนิทานอีสปอยู่ใช่ไหม
เออกูละมา
ชายหนุ่มคนหนึ่ง จอดรถนอนพักอยู่
โอ้โหครับ
พอตื่นขึ้นมาก็พบกับคนขายปู
เออ โอ้โห
เป็นปูสดๆปูม้านี่แหละ แล้วขายถูกๆคือคิดง่ายๆ
อืม
คือปกติปริมาณเท่านี้
อืม
ขายตามตลาดเนี่ยขาย หนึ่งพัน
อืม
แต่ลุงลึกลับ <laughs> มีลุงลึกลับ
ลุงลึกลับ
มีลุงลึกลับ
ลุงลึกลับผู้ขายปูเนี่ย
ผู้ขายปูแต่ลุงลึกลับมาขายให้แค่ในราคาประมาณสามร้อย
เออ อ๋อ
ถูกสุดๆไปเลย
เฮ้ย
เออ
นี่คือหมายว่าจริงๆถ้าปริมาณขนาดนี้
เออ
ราคาพันหนึ่ง
ราคาพันหนึ่ง
แต่นี่คือคุณลุงลึกลับขายปูเนี่ย
ลุงลึกลับขายปู
ขายให้ในราคาสามร้อยเอง
ขายประมาณสามร้อย
โห
ถูกสุดๆไป เลย
That's a bargain
ชายคนนี้ก็เลยตกใจกับราคานี้
อืม เอาตกใจ
จึงจัดซื้อมาทั้งหมดสามสิบลังเอาแล้วเอาแล้ว
โห ฮะ สามสิบลังเลยเหรอ
สามสิบลัง
เฮ้ยโอ้โห
เขาซื้อปูสามสิบลัง
นี่คืออะไรนี่คือ
ทำไมทำไม
<laughs> ไม่ซื้อซื้อนึกว่าซื้อซื้อซื้อหุ้นเหรอ
ไม่ใช่
มึงมึงช้อนซื้อปูกะว่าแบบเฮ้ยโหสักวันหนึ่งนี่ราคาขึ้นแน่เลยอะไรอย่างนี้เหรอ
จอนกูถามมึงจริง
เออ
ถ้ามึงเจอลุงลึกลับอะ
<laughs>
แล้วลุงลึกลับขายปูปูให้มึงอะ
เออเออ
ในราคาปกติพันอะ
เออเออ
เขาขายสามร้อยอะ
โห
เป็นมึงมึงไม่ซื้อเหรอ
โหนี่ช่วงลดกระหน่ำ summer sale
เอาจริงนะ
เออ
ถ้าเจอลุงธรรมดากูไม่ซื้อนะ
เออ <laughs> กูก็ไม่ซื้อเหรอ
กูไม่ซื้อ
เฮ้ยแต่นี่คือปูสดนะ
แต่ถ้ามึงเจอลุงลึกลับ
<laughs> โห
หลังจากช้อนซื้อปูมาสามสิบลังในราคาสามร้อยแล้วเนี่ยเอากลับไปบ้านครับ
อืม อืม
ตั้งใจว่าจะไปกินครับ
อืม
แกะปูออกมาว้ายตายแล้วครับผมต้องตกใจกันอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าปูที่ว่านี่ มีแต่เปลือกปูครับ
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว คือ ซื้อ ซื้อปูมา
เออ
มีแต่เปลือก
เออ
แล้วไม่มีเครื่องยนต์เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละข่าวกันแล้ว
ไม่มีเนื้อ
ไม่มีเนื้อ แกะออกมามีแต่เปลือกปูครับ
แกะปูออกมา
เออ
มีแต่เปลือก
ใช่ครับ
อ๋อ
นิทานเอ้ยไม่ใช่เรื่องเล่านี้ยังไม่จบครับ
ข่าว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 
ข่าวข่าว ข่าวนี้ยังไม่จบครับ
ข่าวนี้ข่าวนี้เออ
ผู้ชายคนนี้ครับ
ครับ
ก็รู้สึกตกใจมาก
เออ
เลยเดินทางกลับไปในจุดที่เจอกับลุงลึกลับที่ขายปูครับที่จุดพักรถแห่งนั้นนี่แหละแล้วเขาก็ต้องตกใจอีกรอบหนึ่งครับ
ฮะ
เนื่องจากว่า ลุงลึกลับที่ขายปูไม่อยู่แล้ว
หายไปแล้ว
ลุงลึกลับที่ขายปูหายไปแล้ว
หายตัวไปแล้ว
เออ
อย่างลึกลับ
นี่เรื่องจริง
<laughs> ไม่ใช่นิทาน
ไม่ได้ทาน
นี่ข่าว
นี่ข่าวนี่เรื่องจริง
คุณผู้ชม
เอาแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อ
เออ
ปูไม่ตรงปก
เอาแล้ว
ปูไม่ตรงปก
ล่าสุดไปจบที่ปูไม่ตรงปกแล้ว
ปูจีน
ใช่
ปูปูไม่ตรงสเปค
ปูจริง เออปูไม่ตรงสเปค
เจ๊คือกูถามจริงนะคือถ้าเกิดว่าปูไม่ตรงสเปคใช่ไหม
เออ
ปูไม่ตรงปกแบบเนี้ย
เออ
อีลุงลึกลับแม่งจะอยู่ทำพระแสงอะไรวะกูไม่เข้าใจพอแบบรีบกลับไปปุ๊บเนี่ยโอ๊ยกูยังอยู่มั้งกูไม่ตรงสเปคเออ
กูอ่ะขายปู
เออ เออ
ไม่ตรงสเปค
เออ
กูทำอะไรได้นอกจากยืนรอมึงกลับมาเขาไม่อยู่หรอก
เออ
ลุงก็มันก็ต้องไปลึกลับที่อื่นแล้ว ที่คุณต้องเช็คอ่ะคือจุดพักรถอื่น คุณจะไปจุดพักรถเดิมคุณจะเจอคุณจะเจอลุงลึกลับไหมเล่า
เช็คดีๆอาจจะ
แต่อันนี้ไม่ได้โทษเหยื่อไม่ได้โทษเหยื่อเหยื่อต้องไปเออ
อ่าอ่าใช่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 อ่าถ้าถ้าถ้าเช็คก็กรุณาเช็คมณฑลอื่น
ใช่มณฑลอื่น
<laughs> มณฑลอื่น
ต้องลองเช็คดู
สงสัยย้ายแล้วแหละ
เพราะในคอมเมนต์นี่มีคนเข้ามาตกใจกันมากมายแล้วผมเข้าไปอ่านดูนี่มีคอมเมนต์เขาแปลมานะเป็นคอมเมนต์แบบ
โอ้โห ฮะ แปลแปลแปลคอมเมนต์จากจีนน่ะเหรอเป็นไทย
เป็นไทยอ่ะเป็นไทยอ่ะเออในข่าวนี่ข่าวเขาลงไว้ก็มีคอมเมนต์ประมาณว่า
เออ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 
จริงๆก็ไม่น่าจะซื้อไปถึงสามสิบลังนะ <laughs> มันไม่ใช่ประเด็นหรือเปล่า
เออ